ก็คือบิวอะนั่งไถ feed เฟซบุ๊กอยู่แล้วก็ไปเจอโพสต์ของพี่เจมส์ธนิตที่เขาเป็นช่างแต่งหน้าให้กับดาราทุกคน พี่เขาลงเป็นภาพพี่ชาคริตนะคะ นั่งถือขวดขาวๆนี่อยู่อะทุกคน แล้วบิวอ่านดูก็ประมาณว่าตัวเนี้ยพี่ชาคริตอะใช้จริง แล้วเขาเป็นกันแดดผสมน้ำตบสูตรคุณหมอ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคนก็คือสงสัยไงว่าสรุปนางจะเป็นกันแดดหรือว่านางจะเป็นน้ำตบกันแน่นะคะ แต่ใดๆก็คือน่าสนใจมากๆเดี๋ยวบิวจะลองสั่งมาใช้ดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไง
ได้มาแล้วค่ะทุกคนกันแดดน้ำตบจากชินนี่ชาย จริงๆบิวได้ลองใช้มาเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะทุกคนปรากฏว่าใช้แล้วชอบมาก
คน วันนี้เลยถือโอกาสมารีวิวบอกเลยว่า get แล้วทุกคนว่าความลูกผสมที่เป็นทั้งน้ำตบแล้วก็กันแดดได้ด้วยเนี่ยมันเป็นยังไง คือน้องใช้ดีมากสามารถใช้ได้ทุกวันเลยแล้วเหมาะมากๆกับคนที่ชอบให้หน้าตัวเองเบาสบาย
แล้วด้วยความที่เขาเป็นน้ำตบก็คือทำให้ผิวนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นมาก เป็นกันแดดแล้วก็เป็นบำรุงไปด้วยในตัวเลยนะคะ แล้วนางสามารถแต่งหน้าทับได้โดยที่แบบระหว่างวันไม่เยิ้มหน้าไม่มันเลยสักนิดอะไรที่บิวชอบแล้วก็ประทับใจมากทุกคนแนะนำมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เป็น บิว
แถมใช้ต่อเนื่องก็ยังมีผลดีอีกมากมายเลยด้วยสารสกัดอะไรต่างๆนะคะ
พอ
ทุกคนสามารถตามไปอ่านได้ในเพจหรือว่า ไอ จี ของแบรนด์ เดี๋ยวบิวจะทิ้งพิกัดไว้ใต้โพสต์นะคะ